สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับPaNoiอีกเช่นเคยค่ะเมนูวันนี้เป็นเมนูกาแฟสดนะคะสกัดจากเครื่องชงนะ แก้วที่ใช้วันนี้นะคะเป็นขนาด 20 หรือ 22 ออนซ์ก็ได้นะคะใช้ได้ทั้ง2ขนาดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามากดกาแฟกัน เครื่องบดของป้าไม่ได้บอกจำนวนเป็นกรัมนะคะเพื่อนก็คืออาศัยลักษณะการบดออกมาเนี่ยให้สังเกตดูนะว่าเขาพอดีกับตัวก้านชงเรานะก็คือไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปเวลาเรากดกาแฟแล้วเนี่ยตัว tamper จะไม่เกยขึ้นมาแล้วก็ไม่ต่ำเกินไปนะให้ตัว tamper อยู่พอดีพอดีกับตัวเบ้าก้านชงนั่นเองนะเดี๋ยวลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ป้าขอไม่บอกเป็นจำนวนกรัมนะคะเนื่องจากว่าเวลานำไปชั่งเมล็ดกาแฟแล้วเนี่ยเครื่องบดแต่ละเครื่องเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนแล้วตัวเครื่องบดของป้าเองก็ไม่ได้บอกเป็นจำนวนกรัมเอาเป็นว่า ป้าทำแบบนี้นะคะก็คือสังเกตว่าให้เขาพอดีกับตัวก้านชงนะเนี่ยเรากด tamper ลงไป ป้ายังไม่ได้ออกแรงกดนะคะถ้าใครมีอุปกรณ์มากกว่านี้ก็นำมาใช้ได้นะคะเพื่อเราจะได้รสชาติที่ดีของกาแฟนะอันนี้ป้าลงน้ำหนักมือแล้วนะคะเพิ่งลงน้ำหนักมือลงไปก็คือ ก่อนลงน้ำหนักมือก็ป้าจะหมุนให้เขามีความ พอดีนะไม่ได้เกยฝั่งไหนเอียงหรือว่าอะไรก็พยายามปรับให้ตรงก่อนนะคะเนี่ย ป้าก็ใช้วิธีปรับแล้วค่อยกดลงไปนะคะกดลงไป ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วปาดขอบ ก้านชงนิดนึงนะเศษกาแฟที่ติดอยู่นะ สำหรับใครที่ต้องการเล่มสูตรนะคะก็ทักทายสอบถามป้าเข้ามาได้นะคะป้าแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะสอบถามเครื่องชงเครื่องปั่นอุปกรณ์เครื่องปั่นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาสกัดกาแฟกันค่ะใช้กาแฟที่ 90 ml ไม่รวมฟองนะคะเพื่อนๆ สกัดกาแฟได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเติมนมข้นหวานค่ะใช้ที่ 30 ml ต่อมาเป็นครีมเหลวค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นำมาใช้ที่ร้านเราได้เลย วันนี้ป้าใช้อโรมานะ ใช้ที่ 30 ml ค่ะ ต่อมาขาดไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นลาเต้ต้องมีนมสดค่ะ ใช้ที่ 30 ml สำหรับเมนูลาเต้เย็นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชงส่วนผสมให้เข้ากันเรียบร้อย ก็เตรียมน้ำแข็งที่พูนแก้วเลยค่ะ เมนูลาเต้เย็นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากได้เป็นแยกชั้นนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปต่อๆไปป้าจะทำให้ดูนะคะว่า วิธีแยกชั้นนั้นทำยังไงนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้ว ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ